สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเก๋ครับคุณอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะคุณแอนค่ะ
คุณแอ นค่ะ
คุณแอนครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชาลีอันนี้ต้องถามตรงๆเลยอัตราที่ขึ้นมา2 ถึง 16 บาทพอกินเหรอคะ
อ๋อมันไม่พออีกแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เอาหลักจริงจริงๆนะครับเราพูดกันนะเราไม่ได้พูดกันในเรื่องของการไปโมเมนต์อะไรกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ย ราคาสินค้ามันขึ้นไปก่อนแล้ว
ค่ะ
มันขึ้นไปล่วงหน้าแล้วแล้วคุณมาปรับแม่12 บาทถึง16 บาทเนี่ยมันก็ เอาคล้ายๆว่าเอาไปจ่ายกับราคาสินค้าที่มันขึ้นไปแล้วแต่ถาม
ค่ะ
อืม
ว่า ส่วน ลูกจ้างจะได้อะไรลูกจ้างก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ใช่ไหม
ค่ะ
คือความจริงแล้วเนี่ย หลักการในเรื่องของการจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันไม่สมควรมาพูดแบบโหมกระแสกันไว้ล่วงหน้า
อื
ค่ะ
ม
ถ้าเบื่อมันโหมกระแสเนี่ยราคาสินค้ามันก็ขึ้นไปก่อนแหละ
อืม
ใช่ไหมอ้าวเราถามตัวเราเองก็ได้ตอนเนี้ยเราสังเกตไหมว่าเราไปซื้อของเนี่ยพวก สินค้า พวกอาหารจานด่วนอะไรต่ออะไรมันขึ้นไปก่อนแล้วล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะนี่ทุกวันนี้เนี่ยข้าวจานหนึ่ง60แล้วค่ะที่เราทานกันเนี่ย
ใช่
พิเศษนี่ก็ 70-80แล้วนะคะ
ถูก ใช่ครับจะร้อยแล้วอ่ะร้อยแล้วแถมยังไอ้ปริมาณยังน้อยกว่าเก่าด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมสองต่อนะ
เออ
อืม
คนที่กินเก่งๆเนี่ยจานเดียวไม่พอกินอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะอันเนี้ยนะเราเอากันชีวิตประจำวันเลยแล้วถามว่าคุณมาปรับอย่างนี้มันจะไหวเหรอ
อืม
อืม
ใช่ไหมแล้วตอนเนี้ย เรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นเผลอๆอาจจะเป็นที่หนึ่งของโลกแล้วมั้งมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของตรงเนี้ยเรื่องค่าจ้างที่มันไม่เท่ากันทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เลยมีปัญหาทีนี้ ก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาถึงได้คิดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อืม
คืออย่างเหตุผลของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันการเติบโตทางเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจก็ไม่เท่ากันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้เท่ากันทั้งประเทศได้อะค่ะอันนี้เรามองยังไงคะ
อย่างอ่า
นั่นหลักการฮะหลักการแต่ในเรื่องของสภาพความเป็นจริงมันใช่เหรอ นะผมไปต่างจังหวัดประจำนะ
ค่ะ
ผมก็เชื่อได้แต่พิธีกรก็คงจะไปต่างจังหวัดก็คงจะไม่ต่างกับผมอะ
ค่ะ
ใช่ไหมคุณลองไปซื้อสินค้าราคาที่อยู่ในส่วนของร้านสะดวกซื้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ รถตัวมันแพงกว่าเราด้วยนะ
ค่ะ
อืม
แล้วน้ำมันน่ะแพงกว่าเราในกรุงเทพด้วยนะ
อ่า ค่ะเพราะค่าภาษีแพงกว่า
ใช่
ค่ะ
แล้วถามว่ามันถูกกว่าตรงไหนอ่ะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ความจริงแล้วถ้าเบื่อรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ใช่ตรรกะตัวนี้นะ ใช้ตรรกะในเรื่องของการที่ว่าก็ต้องการอยากจะให้ เศรษฐกิจของทุกจังหวัดให้มันเสมอภาคกันเนี่ย คุณต้องพยายามทำให้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันเท่ากันทั่วประเทศ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะครับพอค่าแรงมันเท่ากันทั่วประเทศ พี่น้องเขาก็ทำงานอยู่ที่ในภูมิลำเนาของเขา
อืม
เขาไม่ต้องย้ายฐาน
ไม่ต้องข้ามจังหวัด
ค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เงินพอได้มาเขาก็ใช้ในจังหวัดของเขา แล้วถามว่าเศรษฐกิจมันจะหมุนไหมล่ะ
อืม
อืม
งี้ต้องถามคำถามเดิมแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวจุดที่เหมาะสมเพื่อให้สอดคล้องกับการดำรงชีพที่แท้จริงของแรงงานมันจะต้องเท่าไหร่ยังไงหรอคะจริงๆเราก็คุยกันมาบ่อยค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ย
คุยกัน ใช่ใช่มากเลยเรื่องแบบนี้คุยกันแบบซ้ำซากก็หาว่าเป็นจุดความ
อ่าแล้วก็วันนี้ก็ต้องกลับมาคุยกันอีกค่ะ
คือรัฐบาลไม่ฟัง ตอนเวลาหาเสียงก็หาเสียงไปแบบว่าอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ไม่ฟังในเรื่องของความเป็นจริง ใช่ไหมล่ะทีนี้ถ้าเผื่อเขาใช้ในเรื่องของหลักการเนี่ยมันก็ต้องไปดูเนี่ย
อืม
ของสสรทเนี่ยนะเรามีการทำสำรวจมาเนี่ยถ้าคนเดียวอะมัน492 บาท
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันต้องนานแล้ว แต่มันก็ไปไม่ถึงสักทีหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ให้เท่ากันทั่วประเทศเดี๋ยวดูที่ว่าแล้วคราวนี้เราต้องยืนหยัดในเรื่องของการเท่ากันทั่วประเทศเลยนะ
อืม ค่ะ
เอาหลักการให้ได้ก่อนนะถ้าอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเริ่มต้นนะถึงแม้ว่าทุนเนี่ยอาจจะบ่นนิดหน่อยแต่ทุนที่เขามีสายป่านที่ยาวก็ไม่ไปไหนหรอกครับ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กน้อยแต่ หลักการเนี่ยหรือว่าเชิงนโยบายมันก็แต่เวลามีการเปลี่ยนแปลงมันต้องได้รับผลกระทบนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ไปนานๆรัฐบาลก็ไปโกงให้เขาสิ คืออาจจะไปลดภาษีอะไรทางอ้อมกับ บริษัทที่เขาจ่ายค่าแรงขั้นต่ำเข้ามาตรงเนี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยก็ไปช่วยทางอ้อมกับนายทุนอ่ะ
ค่ะ อา
นะอันนี้มันก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักการนะ
เอ๊ะ ค่ะ อย่างในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เพิ่งเคาะไปเนี่ยปรับขึ้น
330 บาท
ปรับเพียง2บาทเท่านั้นเองนะคะจริงๆก็ถือว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการปรับมาหลายปีมองยังไงคะคุณชาลี
ผมมองว่ามันก็ไม่ถูกต้องเพราะว่าสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย นะถามว่าทำไมคนถึงได้ต้องข้ามประเทศไปทำงานอยู่ที่ฝั่งมาเลเซีย
ค่ะ
เพราะว่าฝั่งมาเลเซียเขาค่าแรงมันสูงกว่าเรา เห็นมาแล้วคุณไปปรับใน330เขาก็ไม่ทำอยู่ในเมืองไทยเราก็ไปที่ตรงนั้นหมดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่มาและอีกส่วนหนึ่งก็คือหมายถึงว่านักลงทุน มันต้องไปลงทุนที่นั่นให้สูงขึ้น ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าสามจังหวัดภาคใต้พวกเราก็ทราบกันดีอยู่ว่ามันมีปัญหาอะไร
อืม
การลงทุนบางทีเขาก็ยังมองในเรื่องของความไม่ปลอดภัยกันอยู่
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ที่จะบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีมันก็ขึ้นเนี่ย2 บาทนะมันไม่ถูกต้องนะถ้าคุณลองขึ้นให้มันสูงๆหน่อยเถอะ คนเขาก็ไปทำงานกันอยู่ที่นั่นนะเขาไม่ไปไหนหรอกใช่ไหมล่ะ
อืม อืมค่ะ
แล้ววันนี้จะไปบอกว่าจะให้แก้
ค่ะ
ในเรื่องของหนี้นอกระบบ ขึ้นไง2 บาทเนี่ย
จะเอาอะไรไปใช้หนี้ใช่ไหมคะ
ถามว่ากูจะเอาที่ไหนไปใช้หนี้
อา
อืม
ค่ะ
<laughs> มันถูกใจ
<laughs> ก็
เออ
ค่ะก็อย่างที่คุณชาลีบอกว่าถ้าในอัตราที่พอที่จะลืมตาอ้าปากได้ดีขึ้นมาหน่อยคือ492บาทเท่ากันทั้งประเทศณวันนี้ยังอยู่แตะอยู่300กว่าบาทเนี่ยนะคะค่าครองชีพก็ขึ้นไปแล้วแล้วถ้า492บาทอย่างนี้เนี่ยมันจะสูสีพอที่จะ
ครับ
นำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ไหมคะเพราะว่าแน่นอนว่าพอขึ้นไปถึงเกือบ500บาทอัตราค่าครองชีพต้องสูงขึ้นแน่ๆค่ะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
หลักการมันอย่างนี้ถ้าเกิดเราจะขึ้นไป492 บาท รัฐบาลต้องทำสองขา
ค่ะ
ขาแรกคือต้องควบคุมราคาสินค้าอย่างเข้มข้น
อ่า
ใช่ไหมและให้ขึ้นไป492 บาท
ค่ะ
มันจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของไอ้นายจ้างที่มันมีเงินขาดแคลน
ค่ะ
ก็ยังพออยู่ได้
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมพออยู่ได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ย รัฐบาลทำไม่ได้หรอกครับ คุมราคาสินค้าคุมไม่อยู่อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
อืม
สินค้าตามท้องตลาดสดเนี่ยมันขึ้นแบบไม่มี เขาเรียกมาตรฐาน
ไม่มีเพดานอืมค่ะ
ใช่ไหมอันนี้รัฐบาลทำไม่ได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นเองก็คือหมายถึงว่า รัฐบาลจะทำยังไงไปลดในเรื่องของพ่อค้าคนกลาง
อืมี่
เน ยอย่างสมมติถ้า รัฐบาลเนี่ยทำเหมือนว่าเศรษฐกิจของโอท็อปอ่ะคือไปเอาสินค้ามาแล้วก็มาส่งให้
ค่ะ
ถึง ไอ้คนที่ทำมาหากินเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันจะได้ถูกลงแต่นี่มันผ่านมาสองสามมืออ่ะก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงเนี้ยรัฐบาลทำได้ไหมล่ะ
อืมอย่างวันนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าอยากให้มีการไปทบทวนให้บอร์ดไตรภาคีที่เคาะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไปทบทวนมาใหม่นะคะจะได้ให้ค่าแรงเนี่ยสอดคล้องกับเรื่องของการดำรงชีพจริงๆอย่าง400บาทก็ถือว่าเป็นจุดที่แรงงานรับได้แล้วในส่วนของผู้ประกอบการรับได้ไหมคะ
ผมคิดว่ามันก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก20-30%ก็ไม่หนักอะไรเท่าไหร่นะ
อืม
สำหรับในช่วงเวลานี้แล้วรัฐบาล รัฐบาลไม่ใช่ว่าให้ผลักภาระไปให้กับทุนอย่างเดียวนะ
ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องไปดูว่า ไอ้ทุนคนไหนที่เขามีสายป่านแย่ คุณจะไปช่วยเหลืออะไรเขาเหมือนกับที่เขาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะช่วยเหลือกับบริษัท SME หรือบริษัทไหนก็แล้วแต่ทางอ้อมการลดผสมภาษีอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยผมคิด
ค่ะ
อืม
ว่ามันน่า จะพออยู่ได้ในระดับหนึ่งก็ประมาณสัก400 บาทที่เขาพูดกันนะ
อืม
อันนี้ก็ยัง
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้หมายว่าทำให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยมันอยู่ดีกินดีนะไม่ใช่นะ
อืม
ค่ะค่ะก็
นั่นแหละ
คือในส่วนหนึ่งเราขึ้นค่าจ้างแน่นอนผู้ประกอบการก็มีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแต่ทางฝั่งรัฐบาลเองก็ต้องไปลดในฝั่งผู้ประกอบการบางอย่างที่เขาอาจจะเป็นต้นทุนอันนี้แล้วก็ไปลดลง
ค่ะ ต้องมีมาตรการจูงใจ
คือมีความสอดคล้องกัน
ถูกครับ
อาจจะมีภาษีหรืออะไรลดหย่อนอะไรก็
นะคะ
ถูก
ว่ากันไปอย่างนั้นต้องช่วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูก ถูกครับถูกครับมันก็ต้องช่วยอ่ะก็ในเมื่อคือหลักการในเรื่องของการจะทำให้เศรษฐกิจมันโตอ่ะ คุณจะไม่มุ่งคุณจะไปมุ่งในเรื่องของไอ้การจ่ายเงินอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ อืมอืม
ใช่ไหม ถ้าคุณอยากจะทำให้เศรษฐกิจนะมันเติบโตอย่างถาวรมันต้องเอาเงินไปใส่กระเป๋าของ ประชาชนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าประชาชนก็คือคนงานเนี่ยประมาณ40 ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
นะให้เขามีเงิน ใช้จ่ายทุกเดือนทุกเดือนโดยที่มันไม่ใช่แบบว่าให้มาครั้งเดียวแล้วจบอย่างนั้นมันไม่ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องไปมองตรงนี้ให้มันหลักเศรษฐศาสตร์ ที่เขาทำกันอยู่เนี่ยมันจะหมุนขึ้นมาทันทีเลย
อืม อืม
เห็นไหมแต่ตอนนี้คนไม่มีสตางค์
ค่ะ
แล้วถามว่าเศรษฐไอ้ GDP มันจะไปโตได้ยังไงล่ะ
เพราะคนไม่ใช้จ่ายเนาะ
ใช่คนไม่มีเงินไปซื้อ
ค่ะ
ใช่ไหมอันเนี้ยหลักการมันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าไอ้คุณจะกู้เงินมาแล้วก็มาใช้
อืม
ไปแจกให้เขาครั้งเดียวจบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมไม่เชื่อนะว่ามันจะ เติบโตขึ้นมาถึง3.5ถึง4%อะไรที่เขาพูดกันอยู่ผมไม่เชื่อ
อืมคือในฐานะที่เราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะถ้ามองว่าเรื่องของค่าครองชีพขึ้นเนี่ยเราก็อยากได้ค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าอย่างน้อยค่าจ้างเพิ่มอาจจะค่าครองชีพตามไปด้วยเนี่ยแต่เราก็ยังสบายอกสบายใจว่าเรายังมีพอค่าใช้จ่ายแต่เรื่องของความเหลื่อมล้ำอย่างที่คุณชาลีบอกไว้นะคะว่าการที่เราจะขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำให้เท่ากันทั้งประเทศเนี่ยก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำให้ประโยชน์ก็คือคนก็จะอยู่ในท้องถิ่นมากขึ้น
<chuckles> ค่ะ อืม อืม อืม
ใช่
กระจายเงินใช้เงินเม็ดเงินอยู่ในท้องถิ่นไม่ต้องหนีข้ามจังหวัดเพื่อไปอยู่ในจังหวัดที่มีอัตราค่าจ้างที่แพงกว่าแต่คราวนี้สิ่งหนึ่งที่กังวลไม่รู้ว่าเป็นข้อกังวลหรือเปล่าว่าแล้วแรงงานข้ามชาติล่ะคะอันนี้มันจะเป็นการจูงใจให้แรงงานข้ามชาติมาแย่งงานคนไทยไหมคะ
อืม
คืออย่างนี้ครับ ผมมองในเรื่องของว่าไอ้ คนทำงานนะ ผมยังไม่ได้มองในเรื่องของแรงงานข้ามชาติเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังต้องการแรงงานข้ามชาติอยู่
อ่า
ค่ะ
เพราะมีบางงานที่คนไทยไม่ทำอะนะคะ
เพราะฉะ นั้นเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องได้สิทธิในเรื่องของค่าจ้าง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นค่าจ้างเนี่ยเราจะไปบอกว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยแรงงานข้ามชาติเนี่ยเอาไปหมด
ค่ะ
ผมได้มีการทำตัวเลขแบบเล็กๆแล้วก็คร่าวๆดูนะ เขาจะส่งเงินกลับไปบ้านเขาเนี่ยประมาณไม่เกิน 20%
ค่ะ
ค่ะ
นอกนั้นเขาก็ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ในเมืองไทยครับ
อ่าเขาก็ใช้จ่ายอยู่ดี
เขามีแค่ค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนี่ยผมไม่เห็นอยู่ในแคมป์ของไอ้ก่อสร้างเนี่ย
ค่ะ
แรงงานเพื่อนแรงงานของเราอยู่ที่ไหนเกือบเท่านั้น เช้าขึ้นมารถพุ่มพวงเข้าไปมันก็ซื้อของกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมซื้อไม่ต่างกับคนไทยนะ
อืม
อ้าวแล้ว เอาตรรกะตรงไหนมาพูดบอกว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วแรงงานข้ามชาติเขาได้กันอย่างเดียวคนไทยไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
อืม
คืออย่าพูดในสิ่งที่คุณยังไม่ได้ลงมาสัมผัสนะ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ เขาเหมือนกับเรา
อืม
ที่เราไปต่างประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องซื้อของจับจ่ายใช้สอยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะส่วนหนึ่งที่เราส่งกลับเข้ามานั่นก็คือหมายถึงว่าส่วนที่เขาสามารถที่จะแบบประหยัดเขาก็ส่งกลับขึ้นมาบ้านเราใช่ไหมเพื่อเอามาใช้หนี้ที่เขาต้องมีการลงทุนในการเดินทางไปครั้ง
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
แรก ใช่ไหมก็ไม่ต่างกับแรงงานข้ามชาติที่มาเมืองไทยครับ ไม่ต่างกันเลย
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้ ผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาเนี่ยมันได้ทั้งแรงงานคนไทยและได้ทั้ง แรงงานที่เข้ามาช่วยในเมืองไทย
ค่ะ
และ ได้ทั้งเศรษฐกิจของประเทศชาติ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้แล้วก็ผมอยากจะให้แก้รัฐบาลชุดนี้อยากจะคุยแล้วก็อยากจะแบบขอให้ทำจริงๆอ่ะ คุณใช้ในเรื่องของที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาได้ไหมครับ ว่าใช้คำว่าค่าจ้างแรกเข้า
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าค่าจ้างแรกเข้าเนี่ยมันไม่ต้องมาพูดในเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำอีกต่อไป
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี่รัฐบาลไม่พูดเรื่องนี้อ่ะแล้วคุณก็ยังเอาตรรกะตัวนี้มาใช้อยู่เนี่ยมันก็งูกินหางกันอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อื
ทำทำ
ม
ทำไม่ได้เพราะมีปัจจัยอะไรยังไงเหรอคะอุปสรรค
คือความจริงแล้วเนี่ยมันทำได้แต่รัฐบาลไม่อยากทำเอง
อืม
เพียงแค่ออกกฎกระทรวงออกมาเท่านั้นเองว่า นะบริษัทที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยมีคนงานอยู่ประมาณสัก20หรือ50คนขึ้นไปเนี่ยคุณต้องมีโครงสร้างค่าจ้าง คือทำงานมา1 ปีแล้วนะ เขามีความรู้ความสามารถเขามีประสบการณ์สูงขึ้นเขาทำชิ้นส่วนงานมากขึ้น
อืม
คุณก็ต้องปรับ ค่าจ้าง รายปีให้เขาอย่างน้อยก็ไม่น้อยกว่าตามเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นอย่างที่เราพูดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะบวกในเรื่องของค่าฝีมือขึ้นมาอีกสัก1 หรือ 2%
ค่ะ
อ๋อ
แค่เนี้ย จบเลยครับมันก็จะหนีขึ้นไปทุกปีทุกปี
แต่
อา
แต่ว่าต้นทุนนายจ้างถ้ามองไปอีกฟากฝั่งหนึ่งเขาก็อาจจะมีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่แต่เขาก็มีเพดานเขาก็มีเพดานในของเขาอยู่
อาคือตำแหน่งนี้เพดานสูงสุดไม่เกินเท่า
อืม
ใช่
นี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเพดานเงินเดือนเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าคุณอยากจะได้มากกว่านั้นคุณก็ต้องมีการไปโปรโมชั่น
ค่ะ
เพิ่มทักษะตัวเอง
ใช่
อา
เนี่ย
อืม
นี่ความเชี่ยวชาญ
เขาก็มีอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงื่อนไขอะไรต่ออะไรนะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลอย่าไปคิดแทนทุนเขาทุนเนี่ย
ค่ะค่ะ
ถ้าเผื่อเขาไม่เก่งจริงอ่ะเขาไม่ธุรกิจของเขาเนี่ยมันไม่มีการพัฒนาไม่มีกำไรหรอกครับ
ค่ะอะถ้าในแง่ของการทำงานแบบเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยมันพอทำได้แต่ถ้าเป็นรายวันล่ะคะคุณชาลีเราจะไปอัตราแลกเข้ายังไงอะคะ
ใช่ไหม อ๋อในวัน ก็แรกเข้ามาเนี่ยวันหนึ่งก็อย่างสมมติว่าถ้าบวกแรกเข้ามาใช่ไหมแต่มันสี่สมมติ400
ค่ะ
บาท รายวันนะ
ค่ะ
แต่คุณทำรายวันเขา วันไหนคุณมาทำงานเขาก็จ่ายเงินให้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมก็เปรียบเหมือนว่า1 ปีนะ คุณก็ต้องปรับให้เขาเหมือนกันนะ
อา
แต่เขา เปลี่ยนคำว่ารายวันมาเป็นรายเดือนหรือว่าจากรายเดือนมาเป็นรายวันเท่านั้นเอง เราก็คิดได้ไม่มันไม่ได้ต่างอะไรเท่าไหร่เลย
อืม อืม ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเขาทำงานรายวันไม่ได้เป็นการจ้างเป็นรายเดือนก็ตามก็จริงแต่ถ้าคนคนนั้นทำงานอยู่กับคุณในระยะเวลา1ปีแล้วก็ปีหน้าเนี่ยคุณเห็นว่าโอเคเขาทำงานกับเรา1ปีแล้วนะก็ขึ้นเงินเดือนให้เขาสักหน่อยเองขึ้นเงินรายวันให้เขาสักหน่อย
ใช่ไหม อืม อืม ถูกครับ
ค่ะ
อืม
ถูกครับเนี่ยนะหลักการตรงนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องมาเรียกร้องในเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำไง
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ แล้วตอนเนี้ยค่าจ้างขั้นต่ำที่เรามาเรียกร้องเนี่ยเนื่องจากว่า มันก็เป็นมหากาพย์นะมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
มันมีบางบริษัทที่เขาใช้ เขาเรียกว่าเขาเอากฎหมายมาเป็นตัวตั้ง เขาบอกว่าเขาไม่ผิดกฎหมายเนี่ยเขาจ้างนะ463 บาทนะถ้าเผื่อมันไม่มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำก็กิน463 บาทไปตลอด
อืม
อืม
ชีวิตอ่ะ
อืมอืม นี่นี่
อย่างเงี้ยมันถูกที่ไหนล่ะ
นี่มีคุณผู้ฟังถามมาค่ะคุณชาลีมันมีกรณีหนึ่งเกิดขึ้นก็คืออย่างเป็นทำงานโรงงานนะคะคือเขาเนี่ยนายจ้างปรับคนเก่าออกครึ่งหนึ่งเหตุผลเนื่องจากว่ารับคนงานใหม่เข้ามาเพราะค่าแรงเข้าใหม่เนี่ยถูกกว่าค่ะ
ถูกครับ นายจ้างคิดอย่างนี้ถูกครับ
ค่ะ
เพราะว่า คนเก่าเนี่ยสมมติคนเก่านะ เงินเดือนประมาณ20,000 25,000ถึง30,000
ค่ะ
อืม
นะเขารับคนใหม่ได้3 คนครับ
ค่ะเงินเดือนสูง
อืม
ใช่แล้วก็ได้เอาได้งานมากขึ้น
อืม
อืม
เพราะนั้นเขาก็อาจจะแบบว่าเปิด early ให้คนเก่าเนี่ยได้มีการเข้าโครงการ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็รับคนใหม่เข้ามาอันเนี้ยเขาทำกันมานานแล้วครับ
อืม
อืม
ไม่ใช่เพิ่งทำมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเบื่อบริษัทไหนที่เขามีองค์กรของลูกจ้างเช่นมีสหภาพแรงงานเขาก็จะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกนะอย่างนี้นะเราอย่าไปการไปบังคับให้เขาต้องออกนะอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
แต่เขาก็อาจจะมีเงื่อนไขว่าอ้าวถ้าเบื่ออย่างนี้บริษัทก็แย่นะอยู่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปเพิ่ม
อืมอืม
product ผลิตภัณฑ์ให้มันมากขึ้นในหนึ่งวันนะเพื่อไปรองรับในส่วนของต้นทุนที่มันสูงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราคุยกันมานานแล้วครับ
เออ
อืม
มันจะว่าไปก็เป็นวัฏจักรอย่างหนึ่งนะคือ
ใช่
พอมีอัตราแรกเข้าแบบนี้ทำงานไปนานๆเงินเดือนก็เพิ่มสูงมากขึ้นพอทางผู้ประกอบการเห็นว่าโอ้ไม่ไหวแล้วก็ออกให้ออกแล้วก็รับคนใหม่เข้ามามันก็ในแง่หนึ่งดีต่อผู้ว่าจ้างอีกแง่หนึ่งดีต่อผู้จะที่ได้รับการจ้าง
ครับ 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 ครับ
มันก็นะคะ
มันก็เป็นทักษะครับเพราะว่าแต่นี้ถามว่า
อืม
พี่น้องของเราบางคนเนี่ยเขาก็ทำงานมา10 ปี20 ปี30 ปีเขาอยู่นาน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เบื่อบางทีเขาเบื่อแล้วโอเค
ค่ะ
<chuckles>
เปิดมีโครงการขึ้นมาอาจกันออก
ค่ะ
ฉันก็ไปอยู่บ้านนอกนะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็มีครับเพราะทุกบริษัทในโดยมากจะเป็นแบบนี้หมดเลย
อืม
อืมค่ะ
ครับ
อา
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่านะถ้าเผื่อจะนั่นเนี่ยขอให้มันเป็นกลไกของบริษัทกับลูกจ้างของเขาเนี่ยได้คุยกันดีกว่าไหม
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยมาทำ เขาเรียกว่าแนวทางเริ่มต้นให้มันถูกต้องซะเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
อืมค่ะคือหลักการของคุณชาลีก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำควรที่จะใช้เป็นแบบแรกเข้า
แรกเข้า อืม
แล้วราคาค่าจ้างควรจะเท่ากันทั้งประเทศหลักการก็คือยังยืนยันนะจุดนี้เราเคยได้คุยกับทางรัฐบาลล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวหรือว่าเขาเห็นด้วยหรืออะไรยังไงเคยได้คุยกันล่าสุดไหมคะ
ครับ ผมก็เคยคุยถ้าเบื่อคุยเป็นทางการจริงๆเนี่ยต้องเป็นรัฐบาลของในส่วนของทาง
พลเอกประยุทธ์เหรอคะ
ครับ
อืม
ก็คุยกันในนี้เขาก็ เหมือนกับว่าตอนนั้นมันไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานนะตั้ง 3 ปีอ่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมหลังจากนั้นมาเขาก็ขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ทำให้มันไม่เท่ากันทั่วประเทศ
ค่ะ
ก็ได้คุยแบบว่า
อืม
ถ้าเผื่อมันจะมีการปฏิรูปอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะทำได้ในช่วงนั้นเลย
อืม
เป็นค่าจ้างแรกข่าวผมก็นำเสนอเขา
ค่ะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่า คือมันไม่ใช่นโยบายหลัก
ค่ะ
ถ้าเผื่อมันเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลถ้ารัฐบาลคนไหนที่มีอำนาจเข้าไปแล้วเนี่ยฉันพุ่งเป้าอ่ะ ฉันจะทำตัวนี้ให้ได้เนี่ยยังไงมัน
ค่ะ
อืม
ก็ได้ครับ
อืม
อืม
และอย่างรัฐบาลเศรษฐานี่เคยได้มีการส่งเรื่องส่งหนังสือหรือว่าเข้าไปคุยกันยังคะ
คือยังไม่ได้คุยกับในส่วนของทาง
ค่ะ
ท่านเศรษฐานะแต่คุยกับในส่วนของท่านรัฐมนตรีคนใหม่
ค่ะ
ค่ะ
รัฐมนตรีแรงงานนะคะท่านพิพัฒน์ใช่ไหมคะ
แต่ท่านรัฐมนตรีคนใหม่ ท่านก็ท่าทีของท่านก็บอกว่าปรับเนี่ยไม่กี่จังหวัดอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่นี้มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะบอก คุณ แอนใช่ไหมครับ
ค่ะกับค่ะ
ค่ะ
กับ
กับคุณเก๋
คุณเก๋
คุณเก๋เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ หลักการขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศหรือว่าสากลเนี่ย หนึ่งคนมันต้องเลี้ยงครอบครัวได้สองคนนะ
อื
หลักการนะที่
ม
ค่ะ
คล้ายๆว่าเราทำงานหนึ่งคนนะเราเลี้ยงทั้ง สามีและภรรยาและก็ลูกนะ
ค่ะ
ได้ด้วยเลยนะแต่เนี่ยวันเนี้ยคนเดียวยังเลี้ยงไม่ไหวเลย
ยังเลี้ยงตัวเองลำบากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ใช่เนี่ยหลักการ
ทุกวันนี้อัตราการเกิดก็จะน้อยเพราะคนไม่อยากมีลูกไม่อยากมีภาระนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับนี่เดียวอันนี้คือความจริงแล้วผมถามเลยว่าตอนนี้กำลังที่จะมาคิดผมพูดมาตั้งนานแล้วนะว่าตอนนี้คนขาด
อืม
แล้วคนขาดช่วงที่
ค่ะ
ค่ะ
คุณเอาแรงงานข้ามชาติเข้ามา
แรงงานลดลงค่ะ
แต่นี้ทำไมคุณไม่สนับสนุนให้เขาเนี่ยมีบุตรล่ะ
ค่ะ
ก็ที่ผมไปเรียกร้องวันกรรมกรสากลนะจำได้ไหมครับทุก
อืมค่ะ
ค่ะ
ปี ผมบอกว่าให้มีการลาคลอดได้180 วันน่ะเพราะไหนเพราะเรื่องนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าคนมันเกิดน้อย
ค่ะ
ค่ะ
คนก็ไม่กล้าจะมีบุตรเพราะมีบุตรแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงที่ไหน
คือ ใช่คือไม่ใช่แค่ว่าหยุดอย่างเดียวนะคะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงค่ะคุณชาลี
ค่ะ เออเพราะว่าเราต้องเลี้ยงเขาไปทั้งชีวิตนะคะ
เออ ใช่ค่ะ
ใช่
หลายปีเลยหลายสิบปีเลย
นั่นแหละใช่ไหม คนที่เป็นแม่เนี่ยรู้ดี
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วโอ้โหมีบุตรคนหนึ่งก็แก่แล้ว
ค่ะ
แล้วของเรานี่ก็ยังไม่ช่วยเหลือยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ในโรงงานเนี่ย แม่รับค่าแรงวันละ300 บาทไม่พอกินต้องทำโอที
ค่ะ
ค่ะ
พอทำโอทีขึ้นมาเนี่ยมันกลับประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
การเลี้ยงมีปัญหา
ลู
ค่ะ
อีก
กก็นอนหลับไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
พอลูกใกล้จะโตขึ้นมาใหม่ประมาณสัก10 ขวบก็ไปอยู่กับเพื่อน
อืม
อืม
คราวนี้เลยไปติดยาไปอะไรต่ออะไรไปยุ่งเลยเพราะพ่อแม่
ค่ะ
อืม
ไม่เคยอบรมอะไรเขาเลย
ค่ะ
อืมเวลาก็น้อยลงอะนะคะ
ไม่มีเวลา
ใช่ไหมอันนี้คือค่าจ้างครับที่มัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำให้พวกเราเนี่ยมันเดือดร้อนตามกันมาเนี่ยทั้งประเทศเลยก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็ลองต้องรอกันต่อไปว่าแนวทางจะเป็นยังไงและอัตราค่าจ้างนายกรัฐมนตรีสั่งไปทบทวนนะคะว่าจะไปถึงจุดไหนขอบคุณมากนะคะคุณชา
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ลีค่ะ
โอ้ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เสริมนิดนึงนะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับสวัสดีครับ